ปล่อยมือเข้ามา4 เดือนแล้วทุกอย่างจบแล้วไม่มีพันธะต่อกัน ตั้งสติให้ดี นะครับตั้งสติให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ ปีหนึ่งก็กลับมาคบกันได้4 เดือนก็กลับมาคบกันได้ถ้าวันนี้เราอยาก สำคัญอยู่ที่ตัวเราอะยังอยากไหม <laughs> ถ้าใจมันไม่อยากแล้วอะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ในการจะกลับมาต้องถามตัวเอง ต่อให้วันนี้คนรักปล่อยมือบางคนติดกับคำว่า บางคนคนรักบอกว่า ไม่ได้รู้สึกแล้วอยู่ด้วยไปงั้นๆแหละอยู่ด้วยกันเพื่อลูกคุยเพื่อลูกตอนนี้ไม่รักแล้วไม่รู้สึกแล้ว ใช่เขาพูดจริงเขาไม่ได้พูดผิดเขาไม่ได้รู้สึกจริงๆ ความรักมันหายไปมีนะครับ มีบางคนที่แบบติดกับ คำพูดของคนรักฉันหมดรักเธอแล้วฉันไม่ได้สนใจเธอแล้วฉัน อยู่กับเธอเพราะ ลูก อยู่กันไปงั้นๆบางคนก็เสียใจร้องไห้ทุรนทุรายกับความพูดเหล่านั้น ก็คิดว่าเอ้ยวันนี้เรากลับมารักกันไม่ได้แล้วเพราะเขาบอกแล้วว่าเขาหมดรักเราแล้ว ตอนแรก ก่อนที่เราจะมาอยู่ด้วยกันก่อนที่เราจะมารักกันมันก็ไม่เคยรักกันมาก่อนไม่ใช่เหรอ เราเป็นคนแปลกหน้าด้วยซ้ำเราเป็นคนที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไหนใครเคยรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่เกิดมารู้จักกันเลยมีไหม ไม่มี เราก็เพิ่งมาเจอกันตอนบั้นปลายชีวิตทั้งสิ้น เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเราไม่เคยรักกันมาก่อน เราก็เพิ่งมารักกัน แล้วใหญ่วันนี้ถ้ามันไม่รักแล้ว แต่เรารู้จักกันไปแล้วเราจะทำให้คนรู้จักกลับมารักเราไม่ได้ มันทำง่ายกว่าตอนที่เราเป็นคนแปลกหน้าด้วยซ้ำ ตอนเป็นคนแปลกหน้าเนี่ยเฮ้ยใครมันจะมีกำแพงมากั้นไว้ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักลูกเต้าเราใครก็ไม่รู้ก็จะต้องหยั่งเชิงต้องดูดีๆก่อนว่าเอ๊ะมันจะมาไหมไหนมันมาหลอกเราหรือเปล่ามันมานู่นนี่นั่นหรือเปล่ามันเป็นหมาหยอกไก่หรือเปล่าเราต้องดูก่อนแต่ตอนนี้เรารู้เห็นกันหมดไส้หมดพุงแล้วเนี่ยทำไมมันจะทำให้กลับมารักกันไม่ได้ ความรักมันหล่อเลี้ยงด้วยความรู้สึก ความรู้สึกหล่อเลี้ยงด้วยการกระทำการกระทำที่ดีก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีก็จะก่อให้เกิดความรักเกิดขึ้น เริ่มต้นเราเจอกันไม่มีใครมารักกันเลยหรอกเริ่มต้นมันจะเป็นความชอบ การกระทำเล็กๆน้อยๆก่อให้เป็นคำชอบความชอบคำพูดคำหวานด้วยความชอบมันก็ก่อให้เกิดเป็นความหลงความรู้สึกว่าหลงรักเขาชอบเขาจังเลย เมื่อ การกระทำมันผ่านวันเวลามากขึ้นมันก็ก่อให้เกิดเป็น ความรัก ความรู้สึก พอความรักความรู้สึกมันผ่านวันเวลาผ่านกิจกรรมร่วมกันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนผ่านแดดผ่านอุปสรรคความปัญหาผ่านทุกข์ผ่านสุขมาด้วยกันมันก็ก่อให้เกิดเป็นความผูกพัน แล้วความรักมันก็หายไป ความรักเมื่อมันล้นมันจะกลายมาเป็นความผูกพัน เมื่อมันแปรสภาพเป็นความผูกพันแล้วมันจะหายทุกครั้ง ทุกครั้งที่มันเป็นความผูกพันแล้วความรักมันจะหายไป ตอนที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนั่นแหละความรักคุณหายไปแล้ว แต่คุณยังมีความผูกพันนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครจึงไปให้ค่ากับคำว่ารักอยู่ ถ้าคุณยังให้ค่ากับคำว่ารักอยู่ คุณกำลังให้ค่ากับของปลอม ถ้าเขาบอกว่าหมดรักเนี่ย ไม่เป็นไร สบายสบายหมดรักเหรอโอเคไม่เป็นไร แต่ความผูกพันมันไม่ได้หายไปง่ายๆนะ ความผูกพันนี่มันผ่านวันเวลาผ่านกิจกรรมร่วมกันผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน กว่ามันจะหายบางคนไม่หายเลยก็มี บางคนเลิกกันไปเป็นปีเป็น10 ปีไม่หายยังผูกพันอยู่ก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าความรักมันก็คือความผูกพันตัวเนี้ย แล้วความผูกพันของเรามันยังคงอยู่ทำไมมันจะทำให้ความรักกลับมาไม่ได้ เมื่อเข้าใจอย่างที่ผมว่าแล้วเนี่ย ปัญหาความสัมพันธ์ของเราง่ายขึ้นหรือยัง แต่ที่มันยากเป็นเพราะเราคิดไปเอง เรารู้สึกกับมันไปเอง เรามัวแต่ไปเศร้าไปเสียใจไปร้องไห้ไปฟูมฟายกับอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่ควรไปเสียใจ ติดกับคำพูด ติดกับการกระทำติดกับความรู้สึก พอเราไปติดกับสิ่งนั้นแล้วมันไม่อยากทำอะไรเลยนะ เราไม่อยากแก้ไขเพราะเราคิดว่าเราทำมันไม่ได้แล้ว เราแก้ไขไม่ได้แล้ว เราไปเปลี่ยนใจเขาไม่ได้หรอกอาจารย์เขาหมดรักแล้ว ตอนแรกมันก็ไม่ได้รักกันทำไมเราทำให้เขามารักเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจากคนแปลกหน้ากลายมาเป็นคนรักกันได้ ถ้าวันนี้เขาหมดรักเรารู้จักกันแล้วทำไมมันจะทำให้มันกลับมาไม่ได้ มั่นใจตัวเองนะ แค่แก้ไขให้ถูกต้องถูกจุด ทุกคนทุกความสัมพันธ์กลับมาได้เสมอ ผมบอกได้เลย ไม่ใช่เรื่องยากนี่ เหมือนดีดนิ้วเลย ถ้าเราเข้าใจเนี่ย ขอแค่ต้องเข้าใจก่อนนะ เมื่อเข้าใจปุ๊บ ความเข้าใจนั้นมันจะก่อให้เกิดเป็นการกระทำเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไร เหมือนวันนี้เราจะเดินทางไกลอ่ะ เรารู้แหละว่าเราต้องเดินทางไกล แต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนอ่ะ รู้แค่ว่าจะไปเดินทางไกล แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน แล้วเราจะเดินถูกทางไหม เราจะต้องรู้หรือว่าเราจะเตรียมอะไร เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะต้องเตรียมอะไร ในเมื่อเราไม่รู้เราจะไปไหน เพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้ก่อนว่าจะไปน้ำตก หรือจะไปภูเขา หรือจะไปทะเล หรือจะไปที่ไหน เราก็จะได้เตรียมของถูก เตรียมสัมภาระถูก เตรียมการเดินทางถูก เหมือนกันเราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไร เมื่อเรารู้แล้วเราก็จะเตรียมตัวถูกว่าเราต้องปฏิบัติตนอย่างไร ทำตัวอย่างไรเพื่อให้มันได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่ไปโฟกัสความเสียใจไปจมไปดิ่งไปเศร้าไปหมองอยู่ มันไม่มีทางที่เราจะคิดได้แบบนี้หรอก เสียเวลาวันนี้ลองดูสักตั้งหนึ่งก่อน โยนไปก่อน เอ้ย ฉันยังไม่ทุกข์ใจตอนนี้ดอก เดี๋ยวใจเย็นๆ ให้มันแน่ใจก่อนว่าความสัมพันธ์นี้มันจบจริงๆ ฉันยังมั่นใจว่าฉันจะทำให้มันดีขึ้นได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันมั่นใจว่ามันจบจริงๆแล้ว ถึงตอนนั้นฉันค่อยเสียใจให้โอกาสตัวเองได้เสียใจ1วัน <laughs> เอาอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเพิ่งเสียใจตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันกลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้จะเสียใจฟรีๆเดี๋ยวรอเสียใจทีเดียวตอนที่มั่นใจว่าจบกันแล้ว ลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนลองเปลี่ยนแปลงดูสักตั้งหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งมั่นใจว่ามันยังดีไม่ได้ถ้าวันนี้ยังไม่แก้ไขที่ถูกต้อง นะ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกลัวสำหรับใครหลายๆคนที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็แก้ไข แก้ไขก่อนถ้ายังอยากให้มันดีขึ้นแต่ถ้าไม่อยากให้ดีขึ้นก็เยียวยาจิตใจของตัวเองนะ